อาหาร 3 ชนิดครับ ที่จะทำให้ชีวิตของท่านไม่ต้องพึ่งยาลดความดันอีกต่อไปครับสวัสดีครับ ผมมาทำนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับผมจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับอาหาร 3 ชนิดครับ ที่จะทำให้ชีวิตของท่านไม่ต้องพึ่งยาลดความดันอีกต่อไปครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ อาหาร 3 ชนิดนะครับ ที่จะทำให้ท่านไม่ต้องพึ่งยาความดันไปตลอดชีวิตครับโอ้เป็นไงฮะ ต้องบอกเลยไงฮะว่า ถ้าเรามีภาวะความดันสูง แล้วเราสามารถที่จะดูแลตนเองได้ด้วยการทานอาหารน่ะโดยไม่ต้องทานยาผมบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วผมบอกเลยว่ามันไม่ยากมาลองกันดูกันครับว่าอาหาร 3 ชนิดนี้มีอะไรบ้างนะครับอาหารกลุ่มแรกก็คือผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียมแล้วก็แมกนีเซียมสูงๆนั่นเองครับพวกโพแทสเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ยจะช่วยควบคุมความดันของท่านให้อยู่ในระดับปกติ ไม่ต่ำไปและก็ไม่สูงไปนะครับ ถามว่าเลือกยังไงผักนี่ก็เลือกที่มีสีเขียวเข้มๆโพแทสเซียมจะสูงอะไรบ้างอะคะน้าบรอกโคลีผักบุ้งผักโขมอะไรก็ได้สีเขียวแต่ผู้ป่วยไตเรื้อรังไม่แนะนำนะครับเพราะว่าโพแทสเซียมมันจะขับจากร่างกายยากอันนี้ ต้องแยกออกไปนะครับ ส่วนผลไม้ที่มีโพแทสเซียมแมกนีเซียมสูงเยอะแยะเลยครับเช่นส้มกล้วยลูกเกดลูกพรุนกีวีทานได้ไหมทานได้แต่ต้องระวังน้ำตาลสูงอย่างที่ผมเคยแนะนำครับผลไม้ไม่เกิน1กำปั้นเล็กต่อ1มื้อนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องของน้ำตาลในผลไม้นะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้ดื่มน้ำผลไม้ถ้าเป็นไปได้ให้เป็นผลไม้เป็นผลดีกว่านะครับน้ำผลไม้นานๆทีได้ไม่ได้ห้ามแต่ว่าแนะนำผลไม้เป็นผลเพราะจะได้กากใยที่ดีมากกว่าขับถ่ายดีแล้วก็ลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ด้วยนะครับมาต่อกันที่อาหารกลุ่มที่2ครับนั่นก็คือธัญพืชต่างๆครับธัญพืชต่างๆเนี่ยจะอุดมไปด้วยโพแทสเซียมและแมกนีเซียมเยอะมากนะครับแล้วก็มีกากใยสูงมากรวมทั้งมีไขมันดีนะครับไล่ไขมันเลวลดความเสี่ยงหลอดเลือดในสมองนะครับเช่นอะไรบ้างก็ถั่วต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นถั่วแอลมอนด์ถั่วลิสงถั่วพิสตาชิโอ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับหรือว่าเมล็ดทานตะวันนะครับหรือว่าควินัวก็นับว่าเป็นกลุ่มธัญพืชได้เหมือนกันนะฮะควินัวก็หุงทานแทนข้าวได้เลยอร่อยมากๆเลยแต่ก็ต้องระวังฮะบางคนบอกว่าทานถั่วแล้วความดันขึ้นบอกใช่ฮะท่านไปทานถั่วอบเกลือครับก็ขึ้นอยู่แล้วครับโซเดียมสูงปี๊ดเลยเพราะนั้นเนี่ยพวกธัญพืชต่างๆแนะนำเป็นอบแห้งไม่ใส่เกลือนะครับไอ้บอกใส่เกลือนิดหน่อยพออร่อยเงี้ย พอท่านทานเยอะๆมันก็เยอะอยู่ดีอ่ะ <laughs> เพราะนั้นแนะนำว่าเป็นอบแห้งไปเลยนะครับก็จะควบคุมความดันโลหิตได้ดีแล้วก็ทำให้ ชีวิตของท่านมีสุขภาพดีมากๆถั่วเนี่ยอย่างไรก็ตามมีแคลอรี่สูงมากๆวันหนึ่งผมแนะนำไม่เกิน1กำมือแล้วกันนะครับผมมาต่อกันที่อาหารกลุ่มที่3ครับอาหารกลุ่มนี้ผมก็ชอบทานมากๆนั่นก็คือกลุ่มอาหารที่เรียกว่าอาหารคลีนนั่นเองครับบางท่านบอกอาหารคลีนคืออะไรอ่ะโอเคเอาหลักกันง่ายๆไปแล้วกันนะครับเป็นอาหารที่มีไขมันดีสูงไขมันเลวต่ำค่อนข้างที่จะมาจากธรรมชาติไม่ขัดสีกากใยสูงปรุงแต่งให้น้อยที่สุดนะครับใส่เกลือให้น้อยนะครับปรุงแต่งโดยวิธีปรุงโดยวิธีการย่างการอบการนึ่งมากกว่าการทอดแบบนี้เป็นไงครับไขมันที่เราได้ก็จะมีแต่ไขมันดีไขมันเลวก็จะโดนไล่ออกจากร่างกายมาจากธรรมชาติปรุงแต่งต่ำนะครับเรื่องของสารพิษต่างๆก็น้อยนะครับกากใยสูงขับถ่ายดีนะครับความดันลดลงไขมันลดลงนะครับไม่ขัดสีนะครับ ถือว่าดีมากๆแล้วก็มีสารอาหารที่ครบถ้วนนะครับโอเคแล้วก็ปรุงแต่งน้อยที่สุดอันนี้สำคัญมากเพราะว่าการปรุงแต่ละครั้งมักจะมีโซเดียมสอดแทรกเข้าไปโซเดียมอยู่ในไหนอยู่ในน้ำปลาอยู่ในเกลืออยู่ในซีอิ๊วอยู่ในน้ำมันหอยเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ปรุงได้มันคือ perfect หรือบางทีเราไปทานอาหารข้างนอกเขาปรุงมาเราไม่ต้องเติมเพิ่มหรือนิดๆหน่อยๆน้อยจริงๆนะครับก็จะทำให้ท่านควบคุมความดันได้ตลอดชีวิตและนี่คืออาหาร3ชนิดครับที่จะทำให้ชีวิตท่านไม่ต้องพึ่งยาความดันอีกต่อไปครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า70ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ